ผมชื่อแคโรลดอดและผมเป็นแม่ของแองจี้ดอดผู้ถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายในเดือนมิถุนายนปี 1996 ตลอด 23 ปีผมเดินทางไปทุกหนแห่งพลิกทุกก้อนหินเพื่อหาความยุติธรรมให้ลูกสาวของผมเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุพวกเขาพบแองจี้ดอดนอนอยู่บนพื้นและเห็นได้ชัดว่าเกิดการฆาตกรรมที่โหดร้ายมีเลือดมากมายในระหว่างการสืบสวน เราเจอ DNA จำนวนมากที่เราเชื่อว่าเป็นของฆาตกรคุณจะบอกว่าที่เกิดเหตุนี้ให้หลักฐานที่ดีหรือไม่ หลักฐานที่ยอดเยี่ยมตลอดเกือบ2 ทศวรรษตำรวจไม่สามารถหาคู่ตรงกับ DNA ของฆาตกรได้ ดังนั้นในปี 2014 พวกเขาคิดนอกกรอบและค้นหาฐานข้อมูล DNA สาธารณะที่เป็นของ Ancestry.com มันนำเราไปสู่ไมเคิลอัศรีจูเนียร์ผู้ที่บังเอิญเป็นผู้สร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับการฆาตกรรมคล้ายกับนิยายลึกลับฆาตกรรมแล้วเขาก็ตัดหัวเธอผมชื่อไมเคิลอัศรีผมเป็นผู้สร้างภาพยนตร์และเคยเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมแองจี้ดอตอนนั้นผมรู้ว่าเป็นผู้หญิงและเธอยังเด็ก ทำให้ผมได้ชื่อว่าเป็นคนที่หมกมุ่นกับการฆาตกรรม และเรื่องแบบนั้นผมผลักร่างเธอเข้าไปในห้องอาบน้ำและแทงเธอต่อไปมันน่าขนลุกมากเรามีตำรวจรัฐลุยเซียนาโทรหาเขาเขาตกลงมาที่สำนักงานของรัฐในนิวออร์ลีนส์ส่วนใหญ่ในเวลาที่ผมอยู่ในห้องสอบสวนผมไม่รู้ว่าพวกเขาพูดถึงอะไรสุดท้ายพวกเขาต้องมองผมและบอกว่าไม่เราคิดว่าคุณไมเคิลอาซีเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมนี้จุดมุ่งหมายของผมคือการหาคนที่ฆ่าแองจี้ดอทความสามารถในการฆ่ามีอยู่ในตัวเราทุกคนเพราะมันเกิดขึ้นทุกวันความโศกเศร้าไม่มีกำหนดเวลา ผมปล่อยวางไม่ได้ผมปล่อยวางเธอไม่ได้แค่เราดอทสูญเสียลูกสาวแองจี้เมื่อเธอยังเป็นวัยรุ่นเธอเพิ่งเริ่มค้นพบตัวตนที่แท้จริงและต้องการความเป็นอิสระ เธอบอกว่าให้ฉันโตขึ้นปล่อยให้ฉันทำผิดพลาดเองคุณไม่ต้องคอยดูฉันไม่ต้องเป็นเงาตามตัวฉันมันเป็นฤดูร้อนปี 1996 ในไอดาโฮฟอลไอดาโฮชุมชนมอร์มอนส่วนใหญ่ที่เพื่อนบ้านรู้จักกันด้วยชื่อและประตูแทบไม่เคยล็อกอดีตหัวหน้าตรวจมาร์คแม็กไบรบอกว่าโดยรวมแล้วเมืองนี้เงียบสงบมากเพียง3 สัปดาห์ก่อนการเสียชีวิตแองจี้อายุ 18 ปี ได้ย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองในบ้านหลังนี้ผมเห็นเธอในคืนที่เธอถูกฆ่าเธอบอกว่าการโตขึ้นมันยากเธอเอนศีรษะลงบนไหล่ของฉันและเราแค่โยกไปมาและผมรู้สึกก็ขอบคุณสำหรับช่วงเวลานั้นขอบคุณอย่างยิ่งที่คำพูดสุดท้ายของฉันคือฉันรักเธอเช้าวันต่อมาแองจี้ไม่ไปทำงานที่ร้านขายเครื่องสำอางในท้องถิ่นเราได้รับโทรศัพท์ที่ 0911 ประมาณ 11 โมงเช้าเพื่อนร่วมงานมาดูเธอที่บ้านและประตูไม่ได้ล็อกเธอเข้าไปและพบร่างนอนอยู่บนพื้นในที่เกิดเหตุที่มีเลือดมากไม่มีร่องรอยการงัดแงะแต่มีร่องรอยการต่อสู้ คุณคิดว่าเธอสู้เพื่อชีวิตของเธอหรือไม่ ใช่แองจี้ถูกแทงและถูกมีดบาด14 ครั้งและถูกทิ้งไว้ในสภาพกึ่งเปลือยฆาตกรหลั่งน้ำอสุจิทิ้งไว้ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้าน DNA เกรกแฮมพิกิยันเรียกว่าโปรไฟล์ที่สมบูรณ์แบบเป็นโปรไฟล์เดียวที่ระบุตัวตนได้ชัดเจนผู้ชายหนึ่งคนที่ไม่รวมทุกคนบนโลกตำรวจเริ่มเก็บ DNA ของผู้ชายในท้องถิ่นหลายสิบคนและใช้เวลาหลายเดือนสัมภาษณ์ทุกคนที่แองจี้รู้จักรวมถึงชายหนุ่มชื่อคริสโตเฟอร์แทบแม้ว่า DNA ของเขาไม่ตรงกันและแทบปฏิเสธการมีส่วนร่วมหลังจากการสอบสวนมากกว่า 28 ชั่วโมงใน 23 วัน แทบสารภาพว่าเขามีส่วนในการฆาตกรรมของแองจี้คุณอยู่ที่นั่นใช่หรือไม่ ใช่คุณรู้หรือไม่ว่าผมรู้จักคริสโตเฟอร์แทบหรือไม่ ไม่รู้ไม่มีเบาะแสแทบพอกตำรวจคืนที่แองจี้เสียชีวิตเขา และเพื่อนสองคนแวะไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอระหว่างการโต้เถียงแทบอ้างว่าเพื่อนคนหนึ่งของเขาเริ่มแทงแองจี้ขณะที่เขาจับเธอไว้คุณกำลังจับเธอไว้ใช่หรือไม่ ระหว่างที่เธอถูกตัด คุณกำลังจับเธอไว้ขณะที่เธอถูกทำร้าย แต่เมื่อแทบขึ้นศาลเขาให้การว่าไม่มีความผิดในข้อหาข่มขืน และฆาตกรรมแองจี้ดาอดฉันบอกว่าคุณคือสัตว์ร้ายคุณน่าสยดสยองคุณทำสิ่งนี้กับลูกสาวของฉันได้อย่างไรฝ่ายจำเลยโต้ว่า DNA ของแทบพอไม่ตรงกับฆาตกร แต่ในวันที่ 28 พฤษภาคม 1998 คณะลูกขุนใช้เวลาประมาณ 13 ชั่วโมงเพื่อตัดสินว่ามีความผิดเกือบ 2 ปีหลังจากการฆาตกรรมของแองจี้ดอทคริสแทบเผชิญหน้ากับการลงโทษด้วยสายตาครั้งสุดท้ายจากแคโรลดอทคุณมีความผิดในข้อหาฆาตกรรมระดับแรกและข่มขืนโทษของเขาคือ 30 ปีถึงจำคุกตลอดชีวิตแต่คดีฆาตกรรมของแองจี้ดอทยังคงเป็นคดีที่เปิดอยู่คริสแทบไม่ตรงกับ DNA และเขาจะไม่บอกตำรวจว่าใครทำฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงยอมติดคุกและรับโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่ยอมบอกชื่อคนอื่นแทบให้ชื่อหลายชื่อรวมถึงคนที่ชื่อไมคุณแน่ใจแค่ไหนว่าเขาชื่อไม ผมมั่นใจแต่ตำรวจไม่สามารถหาคู่ตรง DNA ได้ดังนั้นคดีนี้จึงเย็นชาแต่ไม่ใช่สำหรับแคโรลดอทผมไม่เคยหยุดมองหาคนที่ตรงกับ DNA นั้นในปี 2009 DNA ของฆาตกรถูกป้อนเข้าสู่ฐานข้ามอาชญากรชาติที่รู้จักกันในชื่อโคดีสแต่ก็ยังไม่มีคู่ตรง ดังนั้นแคโรลติดต่อผู้เชี่ยวชาญด้าน DNA ที่มีชื่อเสียงเกรกแฮมพิกิยันผมได้รับข้อความว่าพวกเขาไม่รู้ว่าใครฆ่าลูกสาวของฉันในตอนนั้นเทคโนโลยี DNA มีความก้าวหน้าหลายอย่างดังนั้นด้วยความช่วยจากแฮมพิกิยัน แคโรลดอทผลักดันให้เจ้าหน้าที่ใช้กระบวนการค้นหาใหม่ที่เรียกว่าการค้นหา DNA แบบครอบครัวมันมองหาคนที่อาจเกี่ยวข้องกับฆาตกรของแองจี้ซึ่งหมายถึงการเข้าไปในฐานข้อมูลของผู้ต้องขังในไอดาโฮและมองหาสมาชิกครอบครัวที่อาจตรงกับ DNA ไอดาโฮไม่อนุญาตให้มีการค้นหาแบบครอบครัวในฐานข้อมูลอาชญากรของพวกเขา ดังนั้นแฮมพิกิยันจึงเสนอคำแนะนำที่ขัดแย้งมากขึ้นการค้นหาแบบครอบครัวผ่านฐานข้อมูลสาธารณะผมเป็นคนที่ไปหาตำรวจไอดาโฮฟอลและอัยการเพื่อบอกว่าเราต้องทำสิ่งนี้ ลองนึกภาพว่าคุณเป็นหนึ่งในล้านของชาวอเมริกันที่เปิดชุดทดสอบแบบนี้ถ่มน้ำลายลงในหลอดทดสอบแบบนี้แล้วส่ง DNA ของคุณไปยังฐานข้อมูลเชิงพาณิชย์ ตอนนี้ฐานข้อมูลนั้นเป็นเจ้าของโปรไฟล์ DNA ของคุณและคุณอาจไม่รู้ตัวแต่ตำรวจ อาจสามารถเข้าถึงมันได้เราสนใจในการแก้ไขอาชญากรรมและเราจะใช้ทุกเทคนิคที่เราสามารถใช้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายในฤดูร้อนของ 2014 นักสืบค้นหาฐานข้อมูล DNA สาธารณะที่เป็นของ Ancestry.com พวกเขาได้ผลลัพธ์ผมได้รับแจ้งว่าพวกเขาได้ 34 จาก 35 marker มันดีหรือไม่ ใช่นั่นเป็นแนวทางการสืบสวนที่ดีมันใกล้เคียงพอที่จะทำให้นักสืบแพทริกแมคเคนาคิดว่าพวกเขาพบญาติของฆาตกรของแองจี้ดังนั้นตำรวจจึงได้รับหมายศาลให้ Ancestry.com เปิดเผยตัวตนของเขาเขาคือไมเคิลอัศรีซีเนียร์เราเห็นว่าไม่ใช่บุคคลนั้นมิฉะนั้นเราจะได้34จาก35 marker ดังนั้นเราจึงเริ่มทำการวิจัยเกี่ยวกับครอบครัวนั่นนำนักสืบไปสู่การสงสัยในตัวไมเคิลอัศรีจูเนียร์ลูกชายของอัศรีนักสืบแมคเคนนาสั่งว่าอาจเป็นไมที่คริสเคยกล่าวถึงแล้วเราเริ่มวิจัยเกี่ยวกับเขา และภาพยนตร์ที่เขาทำอยู่นั้นน่าขนักเล็กน้อยเมื่อคิดว่านี่อาจเป็นผู้ต้องสงสัยที่แข็งแกร่งในคดีนี้ผมต้องถามคำถามนี้คุณสนใจเรื่องการฆาตกรรมเป็นพิเศษหรือไม่ ผมไม่สนใจเรื่องการฆาตกรรมเลยมันดูเหมือนว่าจริงจากผลงานภาพยนตร์ของคุณผมเกลียดมันจริงๆแต่หน่วยงานที่สืบสวนการฆาตกรรมโหดร้ายของแองจี้ดอทไม่แน่ใจนักเวลา 14 นาฬิกามีชาย 3 คนมาที่ประตูบ้านผมในเดือนธันวาคม 2014 กว่า 18 ปีหลังจากการฆาตกรรมของแองจี้ไมเคิลอัสรีจูเนียร์อาศัยอยู่ในนิวออร์ลีนเมื่อนักสืบ2คนจากไอดาโฮฟอลและเจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐลุยเซียนานำตัวอัสรีไปที่สำนักงานตำรวจใกล้ซุปเปอร์โดมในนิวออร์ลีนและเริ่มซักถามเขาพวกเขาถามว่าแล้วการเดินทางไปไอดาโฮและคุณเคยไปไอดาโฮหรือไม่ และผมเคยไปจริงๆผมไปที่นั่นกับเพื่อนแค่คืนเดียวเขาอายุ 19 ปีในตอนนั้นและเขาและเพื่อนๆขับรถไปที่เรกเบิร์กไอดาโฮโดยผ่านไอดาโฮฟอลพวกเขาค่อนข้างตื่นเต้นรู้สึกแปลกใจที่เราสามารถระบุได้ว่าเขาอยู่ในไอดาโฮฟอลมันเป็นธงแดงใหญ่สำหรับนักสืบแพทริกแมคเคนนาผมแค่ไม่เข้าใจจริงๆจากนั้นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งหยิบหมายค้นออกมาและเช็ดแก้มของเขาเพื่อตรวจ DNA ตอนนั้นผมเลยบอกว่าให้เกิดอะไรขึ้น ผมควรหาทนายหรือเปล่า เมื่อได้ DNA ของเขาแล้วพวกเขาขับรถพาไมเคิลอัสรีกลับบ้านโดยไม่มีการอธิบายอะไรผมยืนอยู่บนทางเท้าในสภาพงวยการโทรหาเพื่อนสนิททำให้ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นและเขาถามว่าคดีอะไร ผมบอกว่าพวกเขาไม่บอกอะไรเลยยกเว้นว่าเป็นคดีฆาตกรรมที่มีชื่อเสียงในไอดาโฮฟอลเขาเปิดคอมพิวเตอร์และภายใน 20 วินาทีเขาบอกว่าโอ้ใช่นี่คือคดีนี้สาวคนนี้ชื่อองจี้ดอทผู้สร้างภาพยนตร์ที่มีหนังเกี่ยวกับนักโทษที่เล่าว่าเขาแทงผู้หญิงจนตายและเห็นอวัยวะภายในของไตไหลออกมาบนพื้นตอนนี้ถูกสงสัยว่าทำแบบนั้นกับแองจี้ดอดมันเป็นคดีที่เกินเลยพวกเขาแทงเธอและตีเธอและมันเป็นการฆ่าที่โหดร้ายมากผู้คนสงสัยว่านี่หมายความว่าอย่างไรสำหรับอาชีพคุณ สำหรับชีวิตคุณ สำหรับครอบครัวคุณ สำหรับชื่อเสียงของครอบครัวคุณ อัศรีจำได้ว่ากลัวมากใช้เวลาหลายวันขังตัวเองอยู่ในบ้านกังวลว่าตำรวจจะทำอะไรต่อไปแน่ใจว่าพวกเขาดักฟังโทรศัพท์ของผมอาจจะสะกดรอยตามอาจจะตรวจสอบการค้นหาคอมพิวเตอร์ของผมแต่อัศรีรู้ว่าเขาไม่ได้ฆ่าใครและเขาต้องการคำตอบนักข่าวท้องถิ่นแสดงสำเนาหมายที่นักสืบใช้เพื่อขอ DNA ของเขาและคำตอบว่าทำไมถึงเป็นเขาก็อยู่ตรงนั้นย้อนกลับไปประมาณ 17 ปีผมตกใจนี่เพราะพ่อของผมพ่อของผู้สร้างภาพยนตร์ไมเคิลอัศรีซีเนียร์เข้าร่วมโครงการวงวานที่โบสถ์ท้องถิ่น ตัวอย่าง DNA ของเขาถูกส่งไปยังฐานข้อมูลสาธารณะซึ่งต่อมาถูกซื้อโดย ancestry.com และนั่นคือที่ที่ตำรวจพบมันมี 34 จาก 35 อัลลีนที่ตรงกันมันน่าตกใจสำหรับผม 34 จาก 35 มาร์กเกอร์ DNA ฟังดูเหมือนตรงกับฆาตกรของแองจี้ดอทอย่างน่าทึ่งแต่เหตุผลที่ตำรวจจะจับจ้องไปที่เขาแทนญาติคนอื่นๆมีรายละเอียดอยู่ในหมายค้นผมบอกคุณแล้วว่าไมคือชื่อแรกคริสแทบบอกตำรวจว่าผู้ชายชื่อไมมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมตำรวจเข้าไปใน Facebook และพบโปรไฟล์ของเขา บิงโก Facebook แสดงว่าอัศรีมีเพื่อนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ไอดาโฮฟอลและจากนั้นก็มีภาพยนตร์ของเขา และจากนั้นก็ทุบตีเธอจนตายด้วยค้อนเล่มนี้ยิ่งอัศรีอ่านมากเท่าไหร่เขายิ่งโกรธที่ใครจะคิดว่าเขาเป็นฆาตกร แต่ที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือความคิดที่ว่าฆาตกรของแองจี้ดอทอาจเป็นคนในครอบครัวของเขาการรู้ว่ามีคนในครอบครัวของผมอาจทำอะไร แบบนั้นได้มันน่ารำคาญอย่างน้อยก็พูดได้แค่นั้นไมเคิลอัศรีกังวลทุกวันเขารู้ว่าตำรวจไอดาโฮฟอลสงสัยว่าเขาฆ่าแองจี้ดอทและความไม่แน่นอนว่าจะเกิดอะไรต่อไปทำให้เขานอนไม่หลับ จนถึงวันที่ 13 มกราคม 2015 มากกว่า 1 เดือนต่อมาพวกเขาส่งอีเมลถึงผมและบอกว่าไมเคิลอัศรีจูเนียร์เราขอแจ้งให้คุณทราบว่า DNA ของคุณไม่ตรงกับ DNA ที่เกิดเหตุอะไรที่คุณรู้อยู่แล้วว่าในอีเมลจากตำรวจไมเคิลอัศรีถูกเคลียร์อย่างเป็นทางการจากคดีฆาตกรรมของแองจี้ดอทแต่เขายังคงรู้สึกบอบช้ำอย่างหนักคุณโกรธ Ancestry หรือไม่ ผมโกรธทุกคนตำรวจนักวิทยาศาสตร์ บริษัทฐานข้อมูลเหล่านี้ พวกเขาจะพลาดเป้าได้อย่างไร 48 Hour ถาม Ancestry.com เกี่ยวกับประสบการณ์ของอัศรีในแถลงการพวกเขาบอกว่าจะไม่แบ่งปันข้อมูลกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเว้น แต่จะถูกบังคับโดยคำสั่งศาลหรือหมายค้นในกรณีของอัศรีพวกเขาบอกว่าเป็นกรณีที่ไม่เหมือนใครและเป็นครั้งเดียว ที่พวกเขาได้รับคำขออย่างเป็นทางการสำหรับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ DNA หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับอัศรี Ancestry.com บอกเราว่าพวกเขาดำเนินการ ฐานข้อมูลสาธารณะที่หน่วยงานใช้ถูกทำให้เป็นส่วนตัว และไม่สามารถเข้าถึงได้โดยสาธารณะหรือตำรวจอีกต่อไปคุณควบคุมโชคชะตา และสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ได้ ดังนั้นผมคิดว่านี่ต้องมีเหตุผลที่มันเกิดขึ้น ไมเคิลอัศรีตัดสินใจว่าเขาต้องการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นกับคนอื่น โดยการทำสารคดีเกี่ยวกับประสบการณ์ของเขาเขาตกใจ เมื่อแม่ของแองจี้ดอทยินดีที่จะพูดคุยสิ่งที่เขาไม่รู้คือดอทมีวาระของตัวเอง เธอค่อนข้างแน่ใจว่าฆาตกรอยู่ในสายเลือดของผมผมจำได้ว่าไม่และผมนั่งลง และผมบอกว่าโอเคไหมนี่คือกระดาษผมอยากให้คุณเขียนตั้งแต่ปู่ทวดของคุณถึงปู่ของคุณถึงพ่อของคุณ และเขาทำแผ่นวงวานให้ผมปู่ของผมมีพี่น้องอีก6คนแคเราแค่สงสัยว่าเฮ้บางทีอาจเป็นคนที่คุณไม่รู้จัก บางทีอาจเป็นลูกนอกสมรสของพี่น้องของปู่คุณแม้จะเป็นเช่นนั้นแคโรลดอทและไมเคิลอัศรีก็สร้างความผูกพันที่แปลกและใกล้ชิดคุณเป็นคนพิเศษจริงๆ คุณก็เช่นกันแคโรลและหลังจากได้ยินเรื่องราวของแคโรลและแองจี้จุดสนใจของสารคดีของอัศรีเปลี่ยนไปอย่างมากก็สู่การค้นหาฆาตกรของแองจี้ดอทของแคโรลดอทเขาดื่มด่ำกับคดีเริ่มต้นโดยผู้ชายที่สารภาพคริสแทบคุณแทงเธอกี่ครั้งก่อนที่คุณจะปล่อย อัศรีเรียนรู้อย่างรวดเร็วว่าคริสแทบตอนนี้อ้างว่าการสารภาพของเขาถูกบังคับ และโครงการ Idaho Innocence Project ที่นำโดยผู้เชี่ยวชาญด้าน DNA เกรกแฮมพิกิยันกำลังทำงานเพื่อปล่อยตัวแทบตาม DNA มีทางที่คริสจะอยู่ในห้องนั้นหรือไม่ ไม่ตาม DNA ยิ่งแคโรลดอทเรียนรู้เกี่ยวกับ DNA มากเท่าไหร่เธอยิ่งตั้งคำถามกับการสารภาพของคริสว่าเขาจับแองจี้ไว้ขณะที่เธอถูกแทงมันไม่ใช่จนกว่าผมจะเริ่มศึกษาวิทยาศาสตร์ ผมถึงบอกว่าเป็นไปไม่ได้คริสจะยอมรับว่าทำสิ่งที่เขาบอกว่าเขาทำได้อย่างไร และไม่มีหลักฐานทางกายภาพ แต่ไม่ใช่แค่วิทยาศาสตร์ที่รบกวนแคโรลดอทเธอเชื่อว่า การสารภาพของคริสแทบถูกเบียบบังคับ โดยนักสืบที่สอบสวนเขาผมหมายถึงมาเลยคุณอยู่ในช่วงเวลาที่ร้อนระอุเธอกำลังต่อสู้คุณรู้ว่าคุณถูกจับได้คุณอยู่ตรงนั้น ผมดูมันและมันน่าหงุดหงิดมากนี่คือคริสแทบเมื่อเราเจอกันครั้งแรกอายุ 40 ปีเขาเป็นนักโทษหมายเลข 56265 มา 20 ปีคุณมองเด็กอายุ 20 ปีคนนั้น และคุณตระหนักว่าพระเจ้าผมเป็นแค่คนโง่คิดให้หนักผมรู้ว่ามันอยู่ที่นั่นคริสแทบบอกว่าการสารภาพของเขาเป็นเรื่องโกหกเรื่องราวที่ตำรวจป้อนให้เขาแล้วบังคับให้เขาพูดออกมาบนเทปคุณสามารถเห็นพวกเขาชี้ข้อเท็จจริง ให้ผมหรือให้คำใบ้เล็กๆ นี่ควรเป็นบันไดที่ขึ้นไปโอเค คุณขึ้นบันไดนี้ หรือคำใบ้ว่าการฆาตกรรมเกิดขึ้นอย่างไรมันเป็นระเบียงที่ออกไปข้างนอก ทุกอย่างเริ่มต้นเพราะเพื่อนของคริสแทบชายชื่อเบนที่รู้จักแองจี้ด้วยถูกจับในเอลีเนวาดาฐานทำร้ายผู้หญิงด้วยมีดสำหรับนักสืบอาชญากรรมนั้นดูเหมือนการโจมตีแองจี้ ดังนั้นขณะที่เบนถูกควบคุมตัวในเนวาดานักสืบนำคริสมาสอบปากคำผมยืนยันว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องผมไม่รู้ว่าคุณพูดถึงอะไร ผมรู้ว่าไม่มีทางแต่แทนที่จะปล่อยไว้แค่นั้นแทบที่ตอนนั้นอายุแค่ 20 ปีร่วมมือผมรู้สึกเหมือนเชื่อใจพวกเขาพวกเขาจะไม่ทำอะไรผิดเขาไม่รู้ว่าพวกเขาสามารถโกหกเขาได้ และคนบริสุทธิ์ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่านักสอบสวนสามารถโกหกคุณได้ ขั้นแรกแทบถูกบอกว่ามีหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเพื่อนของเขาเบนฆ่าแองจี้และแทบอยู่ที่นั่นเมื่อมันเกิดขึ้นผมค่อนข้างแน่ใจว่าเรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใครทำอะไรอย่างไรเมื่อไหร่ที่ไหน และทำไมแทบปฏิเสธความรู้เกี่ยวกับอาชญากรรมคุณได้ยินเสียงกรีดร้องหรืออะไรแบบนั้นหรือไม่ ผมไม่ได้อยู่ที่นั่นแต่นักสืบยังคงยืนกราน และแม้ว่าเขาจะมีทนายแทบก็ยังคงพูดต่อไป และเมื่อพวกเขาเสนอการทดสอบโพลีกราฟดูเหมือนเป็นความคิดที่ดีใช่ดูเหมือนเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมผมไม่มีอะไรต้องปิดบังไม่มีเหตุผลที่จะไม่ทำแต่แทบถูกบอกว่าเขากำลังหลอกลวง และนักสืบสัญญาว่าจะให้ภูมิคุ้มกันเต็มที่ไม่ต้องติดคุกถ้าเขาบอกความจริง ตราบใดที่เขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการฆาตกรรมจริง ๆ นั่นคือตอนที่แทบบอกว่าเขาเริ่มบอกตำรวจในสิ่งที่เขาคิดว่าพวกเขาต้องการได้ยินคุณแน่ใจว่าเบนอยู่ที่นั่นหรือไม่ ใช่มั่นใจแทบบอกนักสืบว่าเขาอยู่ที่นั่นเมื่อเบนฆ่าแองจี้ดอทพระเจ้าเขาบอกว่าไม่ต้องทำและเขามีมีดหรือไม่ ใช่แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมานักสืบรู้ว่าเบนไม่ตรงกับ DNA ของฆาตกรคริสแทบที่สิ้นหวังเริ่มเปลี่ยนเรื่องของเขาโทษเพื่อนคนอื่นหลายคนสำหรับการฆาตกรรมผมยังคงโกหกต่อไปผมยังคงให้เรื่องราวหลังจากเรื่องราว และพวกเขาควรจะหยุดแต่พวกเขาไม่หยุดแต่คริสทำไมคุณไม่หยุด ผมไม่คิดว่าผมจะทำได้เมื่อไม่มีผู้ชายคนใดที่เขากล่าวถึงตรงกับ DNA แทบบอกว่าตำรวจยังคงไม่ยอมเลิกหลังจาก 23 วัน และการสอบสวน 7 ครั้งคริสแทบผสานภาพว่ามีส่วนร่วมในการฆาตกรรมของแองจี้และเจ้าหน้าที่เกลิกข้อตกลงภูมิคุ้มกันของเขาคุณกำลังจับเธอไว้โอเค ขณะที่เธอถูกตัดคุณกำลังจับเธอไว้ขณะที่เธอถูกตัดนั่นคือ จุดจบของทุกอย่างนั่นคือสิ่งที่นำผมเข้าสู่คุกเจ้าหน้าที่ปฏิเสธซ้ำๆถึงการอ้างของแทบว่าการสารภาพของเขาถูกบังคับจนกระทั่งการค้นพบที่น่าตกใจจะเปลี่ยนเกม วิดีโอเทปที่ไม่เคยเห็นมาก่อนของการสอบโพลีกราฟ 7 ครั้งที่ให้กับคริสแทบเทปที่ทำให้แม้แต่แคโรลดอทเชื่อว่าคริสแทบบริสุทธิ์คริสแทบถูกหลอกลวงโดยพื้นฐานแคโรลดอทรับภารกิจใหม่ เพื่อปล่อยตัวผู้ชายที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีฆาตกรรมลูกสาวของเธอ และหาฆาตกรที่ทิ้ง DNA ของเขาแม้ว่ามันจะกลายเป็นสมาชิกของครอบครัวของไมเคิลอัศรีคุณต้องมีศรัทธาเล็กน้อย ต้องมีความหวังเล็กน้อย ผมยัดงอไม่ยอมรับว่านี่คือคำตอบของผม ผมไม่อาจจินตนาการได้ว่าต้องใช้ชีวิตในคุกแม้แต่วันเดียวนับประสาอะไรกับ 20 ปีใหม่ ฮีเป็นผู้พิพากษาศาลสูงที่เกษียณแล้วผู้เชื่ออย่างแรงกล้าว่าคริสแทบบริสุทธิ์เขาใช้เวลา4 ปีที่ผ่านมาเพื่อพิสูจน์เมื่อคุณดูวิดีโอการสอบสวนเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยดังนั้นคริสแทบเบนเขาพยายามปล่อยมันออกมาเพื่อรายละเอียดปล่อยมันออกมาคุณอยู่ที่นั่นทำไมเพราะเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นฮีดำเนินโครงการความผิดพลาดในการตัดสินและรับคดีของแทบหลังจากดูเทปการสอบสวนผมไม่ได้อยู่ที่นั่นผมไม่ได้อยู่ใกล้บันไดผมไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยผู้พิพากษาฮีมั่นใจว่าคริสแทบถูกบังคับให้เปลี่ยนเรื่องของเขาถึง6 ครั้ง และรู้ว่ามีบางอย่างขาดหายไปผมกังวลว่าเขาจะพูดวันหนึ่งว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นและวันต่อมาคุณยืนอยู่เหนือเธอแบบนี้เหมือนหัวของเธออยู่ตรงนี้ผมอยู่ที่เกิดเหตุและผมแทงเธอผมไม่เห็นว่าเขาจะกระโดดข้ามไปได้อย่างไร ดังนั้นผมย้อนกลับไปดูโพลีกราฟและผมตกใจช่วยบอกว่าผมประมาทระหว่างการสอบสวน9 ครั้งของคริสนักสืบทำการสอบโพลีกราฟ7 ครั้งทั้งหมดถูกบันทึกแต่ไม่มีใครเคยสนใจดูเทปเหล่านั้นเพราะโพลีกราฟไม่สามารถใช้ในศาลได้และเสียงแทบไม่ได้ยินโพลีกราฟมักใช้เพื่อ ประเมินความน่าเชื่อถือของพยานเมื่อทำอย่างซื่อสัตย์และโพลีกราฟถูกใช้ในคดีนี้อย่างไร คดีนี้ถูกใช้เพื่อหลอกคริสแทบให้การเท็จผู้เชี่ยวชาญโพลีกราฟของเราบอกว่ามันถูกใช้เหมือนท่อยางจิตวิทยาเพื่อให้เขากล่าวหาตัวเองในคดีฆาตกรรมของแองจี้ดอทผู้พิพากษาฮีบอกว่านักสืบในคดีนี้ละเมิดกฎในห้องโพลีกราฟและคิดว่าไม่มีใครจะสังเกตเห็นศาลฎีกาสหรัฐตัดสินว่าการข่มขู่เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมคุณไม่สามารถข่มขู่ได้เพราะมันนำไปสู่การสารภาพเท็จพวกเขาข่มขู่เขาด้วยห้องแก๊สการเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการฆาตกรรมและการเป็นผู้สมคบคิดในการฆาตกรรมการเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดคือการถูกตั้งข้อหาเหมือนกับผู้กระทำพวกเขาคิดว่าไม่มีใครจะดูโพลีกราฟดังนั้นมันจะถูกซ่อนไม่มีใครจะเห็นมันฮีบอกว่าคริสแทบถูกหลอกลวงผมกลัวคุณกลัวเหตุผลที่เป็นเพราะคุณครบครันคริสแทบเริ่มมาเชื่อว่าโพลีกราฟเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่รู้ทุกอย่างที่สามารถอ่านจิตใต้สำนึกของเขาและกำลังบอกเครื่องว่าเขาอยู่ที่เกิดเหตุผมจะไม่พูดอย่างนี้คุณติดกับคริสในที่สุดก็บอกว่าใช่ผมแทงเธอเพราะเบนข่มขู่ผมและคริสกล่าวว่าผมทำมันหรือ เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินบอกว่าให้มือผมเหมือนว่าเขาผ่านโพลีกราฟและนั่นทำให้คริสแทบได้30 ปีถึงจำคุกตลอดชีวิตถูกตั้งข้อหาประหารชีวิตสิ่งที่น่าเกลียดคุณจำช่วงเวลานั้นได้หรือไม่ใช่กลัวกลัวนั่นคือวันที่ชีวิตของผมจบลงแต่แทบไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างการสอบโพลีกราฟเหล่านั้นผมไม่รู้ว่าสิ่งที่พวกเขาทำในเทปโพลีกราฟนั้นผิดผมไม่รู้ถ้าผมรู้สิ่งเหล่านี้เมื่อ20 ปี15 ปี10 ปีก่อนบางทีเราอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่วันนี้ตำรวจไอดาโฮฟอลปฏิเสธการกระทำผิดใดๆและผมจำไม่ได้ว่าเห็นในการสอบสวนหรือการสอบโพลีกราฟคุณคิดว่าโพลีกราฟถูกใช้เป็นเครื่องมือบังคับหรือไม่ ผมไม่รู้ว่านั่นคือเจตนาผมคิดว่าเจตนาคือการค้นหาความจริงตลอดหลายปีศาลยึดถือการสารภาพของแทบว่าถูกต้องและสามารถใช้ได้และไม่ใช่ผลจากการบังคับของตำรวจผมไม่คิดว่าพวกเขาพยายามก่อให้เกิดอันตรายไม่มีเจตนายศยติผมคิดว่ามันยากสำหรับผมที่จะเข้าใจว่าตำรวจคิดอะไรอยู่จอห์นโทมัสเป็นทนายอุทธรณ์ของคริสแทบไม่เป็นไรคุณทำผิดพลาดแค่บอกว่าให้ผมทำผิดเราได้คนผิดมาช่วยกันและหาคนที่ถูกต้องไม่ฮีหวังว่าเทปโพลีกราฟที่ค้นพบใหม่จะเพียงพอสำหรับผู้พิพากษาที่จะให้คริสแทบได้รับการพิจารณาคดีใหม่ วิดีโอโพลีกราฟเหล่านั้นตอนนี้เป็นหลักฐานใหม่เป็นลิ่มที่ทำให้คริสได้ยืนต่อหน้าผู้พิพากษาเพื่อเห็นการบังคับที่เกิดขึ้น ผมหวังว่าเขาจะเดินออกมาเป็นอิสระไม่บ่อยครั้งที่คุณได้ยินแม่ของเหยื่อพูดแบบนั้นเกี่ยวกับผู้ชายเพียงคนเดียวที่รับโทษในคดีฆาตกรรมลูกสาวของเธอ มันเป็นเดือนมีนาคม 2017 และคริสแทบอยู่ห่างจากสองการพิจารณาคดีเพียง2 สัปดาห์ ซึ่งทนายของเขาจอห์นโทมัสหวังว่าจะทำให้เขาเป็นอิสระเรามีหลักฐานมากเกินไปที่แสดงว่าคริสแทบไม่ได้อยู่ที่นั่นคุณเคยพบ DNA ที่ตรงกับคริสแทบที่เกิดเหตุหรือไม่ ไม่แต่หัวหน้าตำรวจมาร์คแม็กไบรยืนยันว่าเมื่อพิจารณาการสารภาพของแทบการไม่มี DNA ของเขาที่เกิดเหตุไม่ได้พิสูจน์อะไร จากนั้นในเหตุการณ์ที่พลิกผันอย่างน่าตกใจสำนักงานอัยการเขตต้องการทำข้อตกลงการตัดสินคดีฆาตกรรมของแทบจะยังคงอยู่แต่การตัดสินคดีข่มขืนจะถูกยกเลิกและจะไม่มีการคุมประพฤติคริสแทบจะแค่รับโทษ 20 ปีของเขาและเดินออกมาเป็นอิสระชัยชนะชัยชนะแทบรับข้อตกลงนั้นในปี 2017 2 ปีต่อมาผมมีงานเต็มเวลาผมแต่งงานผมกลายเป็นสมาชิกที่มีประโยชน์ของสังคมที่ผมคิดว่าผมสามารถเป็นได้ ในขณะเดียวกันแคโรลดอทไม่เคยหยุดตามล่าฆาตกรของแองจี้ผมทำการวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากมายและผมตั้งใจแน่วแน่ว่าจะแก้คดีของลูกสาวผมไม่นานหลังจากการปล่อยตัวของคริสแคโรลได้รับความช่วยเหลือหัวหน้าตำรวจคนใหม่ไบรท์จอห์นสันบอกว่าเขามีเป้าหมายที่คดีของแองจี้ผมคุยกับนักสืบทุกคนและบอกพวกเขาว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ทำไปในช่วง 23 ปีที่ผ่านมาเรามีภารกิจเดียวคือหาคนที่ทิ้งตัวอย่าง DNA นี้มันไม่ง่ายแต่ 2 ปีต่อมามีข่าววันนี้เรามาที่นี่เพื่อแบ่งปันความคืบหน้าในการสืบสวนคดี ฆาตกรรมของแองจี้ดอทในวันที่ 16 พฤษภาคม 2019 ขอบคุณและขอบคุณที่มาที่นี่หัวหน้าจอห์นสันบอกโลกว่าพวกเขาพบและจับกุมชายที่ตรงกับ DNA แคโรลเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนพยายามมากขึ้นและทำได้ดีขึ้นสิ่งเกี่ยวกับแคโรลคือเธอรู้เกี่ยวกับ DNA มากกว่าที่ผมรู้เกี่ยวกับ DNA สิ่งที่แครอนรู้คือผู้หญิงคนนี้สวัสดีตอน by CC มัวและบริษัทที่ชื่อว่า Parabon Nanolabs ได้ก้าวหน้าอย่างมากในการแก้คดีเย็นโดยใช้ลำดับวงวานและฐานข้อมูลสาธารณะนี่คือคดีที่ 56 ของเราในปีนี้ที่ Parabon ใช้ลำดับวงวานพันธุกรรมเพื่อระบุตัวผู้ต้องสงสัยและเหยื่อที่ไม่รู้จักมัวและพอรบนสามารถสร้างโปรไฟล์ DNA ของฆาตกรของแองจี้ที่สมบูรณ์ยิ่งกว่าที่เคยโปรไฟล์นั้นสามารถอัปโหลดไปยังฐานข้อมูล DNA สาธารณะขนาดใหญ่ที่เรียกว่า GEDmatch เว็บไซต์ฟรีที่อนุญาตให้ผู้คนอัปโหลดโปรไฟล์ DNA ของตัวเองเพื่อค้นหาญาติหากผู้ใช้เลือกเข้าร่วมข้อมูลของพวกเขาสามารถเข้าถึงได้โดยหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเมื่อเราอัปโหลดข้อมูลนั้นเราได้รายชื่อคนที่แบ่งปัน DNA จำนวนมากกับผู้ต้องสงสัยที่ไม่รู้จัก โมพบต้นไม้ครอบครัวที่เธอมั่นใจว่ามีฆาตกรและมันเป็นต้นไม้ครอบครัวของไมเคิลอัศรีเขาดูเหมือนเป็นกิ่งที่แยกออกจากครอบครัวอัศรีจากเมื่อกว่า 100 ปีที่แล้ว ดังนั้นเรากำลังพูดถึงต้นไม้ครอบครัวที่ถูกต้องแต่กิ่งอยู่อีกด้านหนึ่งไกลมากคุณรู้อะไรเกี่ยวกับกิ่งที่แยกออกจากครอบครัวของคุณหรือไม่ ไม่เลยไม่รู้เลยตอนนี้นักสืบเซตอันไบรและกัปตันบินสควายจดจ่ออยู่ที่ผู้ชายในกิ่งที่ไกลออกไปของต้นไม้ครอบครัวของอัศรีมันถูกลดลงเหลือรายชื่อบุคคลที่ผมคิดว่าประมาณ 10 หรือ 11 คน ซึ่งเราสามารถลดลงได้อีกเพราะพวกเขาไม่ได้อยู่ในไอดาโฮในเวลานั้น หรือพวกเขาอายุ 3 ขวบในเวลานั้นเหลือผู้ต้องสงสัยที่เป็นไปได้ 6 คนนั้นก็สืบต้องเก็บ DNA ของพวกเขาอย่างลับๆติดตามพวกเขาหลายวันรอให้พวกเขาทิ้งก้นบุหรี่กระป๋องโซดาหรือหลอดพลาสติกคนหนึ่งเป็นคนเคี้ยวยาสูบนักสืบออกมาช้อนมันขึ้น เราส่งไปที่ห้องปฏิบัติการผลกลับมาเป็นลบไม่ใช่คนที่เรากำลังมองหาจากนั้นพวกเขาเริ่มหมดผู้ชาย และความกลัวเริ่มเกิดขึ้นสิ่งที่เรากังวลคือมีเด็กที่ไม่มีใครรู้หรือไม่ มีใครมีลูกและมันไม่ได้อยู่ในบันทึกวงวานหรือไม่ พวกเขาคิดถูกและข่าวมรณกรรมนี้ทำให้ซีซีโมพบอัศรีที่หายไปผู้หญิงคนนี้เฮเลนดาเนนมีลูกสาวที่เคยแต่งงานกับอัศรีหลังจากการหย่าร้างลูกชายเกิดขึ้นภายใต้นามสกุลที่แตกต่างไบรอันดริปเมื่อเราดูชื่อนั้นเราตระหนักว่าเราเคยคุยกับเขาในวันแรกๆของการสืบสวนเขาอาศัยอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนจากแองจี้ผมถึงกับบอกว่าคุณต้องล้อเล่นไบรอันดริปเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนมันใช้เวลา 23 ปีเมื่อพวกเขามีมันใน 25 หน้าแรกของการสืบสวนรายงานตำรวจระบุว่าวันที่แองจี้ถูกฆาตกรรม เจ้าหน้าที่ตำรวจหนุ่มที่สำรวจละแวกนั้นได้สอบถามชายวัย 31 ปีในขณะนั้นไบรอันดริปทุกคนในละแวกนั้นถูกเคาะประตูดริปปฏิเสธความรู้เกี่ยวกับอาชญากรรม และตำรวจไม่เคยขอ DNA ของเขาประมาณ 7 สัปดาห์หลังจากการฆาตกรรมดริปออกจากไอดาโฮฟอลเขาอาศัยอยู่ในไอดาโฮประมาณ 300 ไมล์ห่างออกไปเมื่อก้นบุหรี่เชื่อมโยง DNA ของเขากับอาชญากรรมและนักสืบไปรับตัวเขามาสอบปากคำเขาดูประหม่าเขาพยายามทำหน้าเกมแต่ขาของเขาเริ่มสั่นเป็นเวลาหลายชั่วโมงดริปปฏิเสธการมีส่วนร่วมใดๆในการตายของแองจี้ และเมื่อเราบอกเขาว่าเรามี DNA ของคุณที่เกิดเหตุมีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดในท่าทางของเขา และในที่สุดเขาบอกเราว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องนักสืบอันไบรบอกว่าดริปยังรายงานว่าเขาทำคนเดียวนั่นหมายความว่าคริสแทบไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้2 เดือนหลังจากดริปถูกจับกุมแทบกลับขึ้นศาลมีหลักฐานที่โน้มน้าวใจอย่างยิ่งว่าจำเลยถูกตัดสินในอาชญากรรมที่คุณไม่ได้กระทำครั้งนี้เพื่อได้รับการพ้นผิดอย่างสมบูรณ์คดีนี้เป็นการพ้นผิดครั้งแรกของโลก โดยการทดสอบ DNA ทางวงวานผมมีความสุขอย่างยิ่งสำหรับเขา ผมหวังว่าเขาจะสามารถประกอบชีวิตของเขากลับคืนได้แต่อัศรีบอกว่าเขายังคงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ลำดับวงวานเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับผมเมื่อคิดถึงว่าโลกนี้จะเป็นอย่างไรถ้ารหัสพันธุกรรมของเราทุกคนอยู่ในฐานข้อมูลคอมพิวเตอร์เมื่อมันอยู่ในคอมพิวเตอร์มันเกือบจะถาวรกว่าการสลักอะไรลงบนหินในทุกวันนี้แต่ผมคิดว่าเราจำเป็นต้องระมัดระวังและถอยกลับมาดูเทคโนโลยีนี้แคโรลดอทไม่เห็นด้วยหากไม่มีเทคโนโลยีหากไม่มีการวิจัยลำดับวงวานเราจะไม่มีวันพบฆาตกรของแองจี้มันคือกุญแจที่เปิดประตูสู่ความยุติธรรม